A feel of discontent. I'm finally facing it all. Fearless.
ใครอยากเติมคูปอง RoV ผมขอแนะนำเพจพ่อมด Clever Pay กับบริการเติมคูปองถูกและปลอดภัยใช้แค่ Open ไอ ดี เท่านั้น เติมตรงผ่านเว็บไซต์ ตอนนี้มีโปรโมชั่นอยู่ใครสนใจก็ทักเพจหรือแอดไลน์ได้ที่ลิงก์ใต้คลิปเลยนะ เปย์คุ้มเปย์ฉลาดต้อง Clever Pay เท่านั้นครับ
สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนด้วยนะครับยินดีต้อนรับสู่ช่อง PANNAWAT นะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ผมจะมา พาเล่น Airi นะครับ หลังจากที่มันโดน nerf ไปนะครับ damage จริงนี่ก็คือแบบว่าโดน nerf หนักเหมือนกันนะครับ แต่ว่าเราจะมาแก้ทางด้วยการออกดาบแดงสองชิ้นครับ ผมก็มาดูกันนะว่าจะเป็นยังไงก่อนรับชมคลิป ขอคนละหนึ่งไลค์หนึ่งติดตามให้ด้วยนะครับ ผมก็คิดว่าเซตนี้น่าจะแรงนะ แต่ข้อเสียก็น่าจะบางนะครับแต่ว่า Airi อาจจะไม่ต้องแท้งมากนะครับ ขอแค่มี damage ละลายแท้งนะครับ ก็ไปชมในเกมเลยครับผม นึกว่าลิปโป้โลมเนี่ย เก็บ stack ไปนะครับ โอเค ปรับ สามร้อยโคตรเบา <laughs> ตีนี่เหมือนสกิดเขาเลยนะครับ ขอนะเพื่อน เอามาดิ ไหวนะครับ คือยังไม่สี่นะ โอ้โห ผมกดตีทีแรกไม่โดนวะ โอเค เอ๊ะถ้าเขาหิวคีปนี่ผมคิวได้เนี่ย เอ๊ะเดี๋ยวเจอท่าเซียน นี่ไง เรียบร้อยโหปิดป้อมตีสองที เจอท่าเซียนไปเด้ ต้องเล็งดีๆนะครับ คือเมื่อกี้ถ้าปาไม่โดนนะ น่าจะแลกนะครับ เล่นในลีทีไรนี่ต้องต้องฟาร์มก่อนนะต้นเกม ทำอะไรไม่ได้จริงๆนะ ถ้าแบบเลือดมันไม่น้อยอ่ะ เดี๋ยวขอรีก่อนแล้วกันนะ เฮ้ย หิวใช่ไหม นี่ไง โดนล่อไปเด้ โอ้จริงๆวัดใจมากนะเมื่อกี้ กะแรกเลยอะผมอะแต่ยังดีที่ยัง ปาดลิปโป้ได้ปาดอ้อยได้ จริงๆเนี่ย คือ อ้อยสู้สู้ไอริยาครับ ถ้าของเท่ากันนะ แต่ถ้าของนำนี่ก็ต้องดูกันอีกทีนะ เฮ้ยโดน ตายไหมน่ะ ถึงมาเพื่อน โหไม่โดนวะ เสียดายจัด ผมต้องฟาร์มเอาอันนี้ก่อนนะ อุ้ย เอาสวนวะ อุ้ย เอาโห ตีวืดไปหนึ่งที เฮ้ย จะได้ยิงเหรอเพื่อน จะได้ยิงเหรอเพื่อน นี่ไง ดูดเลือด <laughs> ทีหลังมีตัดเลือดก่อนค่อยได้ก็ได้นะ ทำไมมันแบบจังหวะผมมันไม่ค่อยได้วะแบบ เออ จะตีดูดเลือดแล้วแบบเหมือนมันวืดไปอ่ะ หลายช็อตอยู่นะ ปั๊บ โอ้โห แกสองเวฟร้อยหนึ่ง สองตัวดิ เฮ้ยเฮ้ยเขาผมจริงเหรอ เกินไป เอามาดิตีสวนด้วยอะ เนี่ยวาร์ปล่อซื้อ <laughs> ใจเย็นนะเพื่อน จะได้กันเลย แต่น่าจะโดนเวทบูแล้วนะ ดูจากทรงแล้ว เรียบร้อยฮะ เอ้ยยังไม่มาเนี่ย ผมมาแล้ว มาดิ มาดิ พยายามตีสวนด้วยนะ โอ้ห้าร้อยคือเบามากนะ เอ้ยสวย ไม่ได้ไหม ขอบูเลยแล้วกันนะ <laughs> มันได้ตีแล้วอะนะ เดี๋ยวเผื่อแบบ อ้อยมันกลับมาเนี่ย เสียดายของ โอเค ผมได้ตัดเลือดแล้วนะครับ เร็วมากนะ ปับ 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 หืม มาดี ค่อยๆเล่นระยะนะ เวลาเจอตัวแก้ทางอย่างลิปโป้นะครับ ก็คือ ถ้ากดดันตีแล้วก็อาจจะถอยก็ได้นะ เฮ้ย ไม่รู้เนี่ยว่าผมอยู่นี่ นี่ไง เก็บสแต็กแล้วกิ้ง เฮ้ย เนี่ยวืดไปหนึ่งที แต่ได้อยู่นะ ก็มาดีครับ มีตัดเลือดแล้วเมื่อกี้คือไหวแน่นะครับ ไหวชัวร์ๆได้ห้าทีพอดี โอ้โห อะไรมันจะเหมาะเจาะขนาดนี้ ไปครับ มันมีคนจะมานะ ผมว่าไม่น่าได้วะ เฮ้ย มันจะสวนผมด้วยเนี่ย ใจเย็นเพื่อน ใจเย็น คุยกันก่อน อุ๊ย ไม่ทัน เฮ้ย สวย อันติแล้ว เอ้า ไหลเข้าป้อม เรียบร้อย <laughs> โอ้ย ผิวจัด ผิวจริง ผิวไปไหน ไอริตัวนี้ ให้คลิปตีป้อมไปเลยนะ อ่ะ มีทั้งลิเลียนะครับ แล้วก็ไอริ อืม ฝั่งเขาเลยเกมอาจจะเล่นยากหน่อยนะฮะ อยากฆ่าสลิมวะ เฮ้ย ได้ได้เนี่ย อุ๊ย โอ้โห ผมโดนหอกว่ะ ติดป้อมเลยเพื่อน สวย ยิงกาจะสไลด์มาแล้วตีป้อมสองทีแตกนะ <laughs> แต่ว่าไม่ทันการนะ เฮ้ย โดนนั่นน่ะ โดนสโลว์นั่นน่ะ ไม่ได้อะ ไม่ทันนะครับ ฝากเดเลียเคลียร์บนแล้วกันนะครับ เฮ้ย เห็นปะได้ โอ้โห เฮ้ย ได้นะเพื่อน โอ้โห ไม่โดน เสียดายจัด ตอนนี้ damage เราก็เริ่มหนักแล้วผมหาโอมิอาร์มก่อนนะ สวย ข้างบนโดนแล้วนะ เอ้เมจโผล่ล่างอะเล่นบนได้นะเว้ย ไปได้เปล่า อืมเฮ้ย สรุปเอาไงเพื่อน อุ้ยโดนหอก โอ้โห อุ้ย โหจีจีเฮ้ยผมรอดได้ไงวะเนี่ย จะตามนะ ผมห้อยพระอะไรวะเนี่ย รีแล้วครับไม่สนใจใครทั้งนั้น อุ้ยเฮ้ยอันติแล้ว เลียโป๊กหนึ่งทีน่าจะหายนะ ภารกิจดาบแดงสองเล่ม จะได้หรือเปล่าเกมนี้ เฮ้ยช่วยบนเยอะ ผมน่าจะตุยวะ เฮ้ยแต่อ้อยอันติแล้วนะครับ ลองดูดิสามหนึ่ง สามหนึ่งมาดิ ไปปะล่ะล้อเล่นเพื่อน ปากหน่อยสวยครับ กูดูดเลือดไม่ขึ้นจริงๆนะช็อตเมื่อกี้ กระโดดไม่ขึ้นเลยอะ ตายฮะสวย เกมนี้น่าจะทรงดีนะแต่สลิมยังไม่ตายเลยวะไม่ตาย ตายตัวหนึ่ง ตื้อตื้อตื้อ อิปโป้เขาได้ตัดเลือดแล้วนะ ถ้าสลิมตายเกมนี้เราน่าจะเล่นง่ายกันละ เพราะว่า damage น่าจะแบบปากไว้ที่สลิมหนักมากครับ เอาบวกกันแล้วโผล่ข้างสอง wave อย่างนี้คือกลางต้องถอยนะครับควรต้องถอยนะ ยังไงก็คือโดนบีบแน่นอนนะ โดนบีบคุ้มแน่ มีใครหิว wave ล่างก็เปล่าเอ้ยเอ้ยเอ้ยนั่นแน่เช็คพุ่มนั้นแต่พี่อยู่นี่น้อง อุ้ย เอาซ้อนหน่อยเพื่อน ไหวนะ อุ้ยวัดใจไปเลยเมื่อกี้ คือสไลด์ตีเลย นะ สวยฮะ ไอริก็ยังโหดอยู่นี่ว่า <laughs> เป็นเพราะว่าอาจจะเกมนำหรือเปล่าทุกคน โอ้แต่เบามากนะดูดิจะได้ดาบแดงอยู่แล้ว damage เก้าร้อยอะ <laughs> โอ้ยน่าสงสารเขานะ คือโดน nerf หนักมาก แต่ก็ยังเล่นได้นะเล่นได้ใช้แข่งได้ ถ้าโดน damage แบบลด damage ไปครึ่งหนึ่งอะเพราะว่าเนี่ย คืออย่าจับเลยนะครับ Airi ยิ่งเป็นตัวที่เกิดยากด้วย สวยครับ เอาไงดี เหมือนเกมจะนำเยอะนะครับแต่ว่า ทำไมไม่เอาของกันก็ไม่รู้ จริงๆเอาของขึ้นขึ้นบ้านแบบเก็บป้อมนอกก่อนนะแล้วตัวที่สองก็คือ ค่อยขึ้นบ้านข้างในนะครับ ไอ้ ใบคองไหม เพื่อนจะขึ้นบ้านอย่างเดียวเลยว่ะตอนเนี้ย แต่โผล่ล่างหนึ่งแล้วนะ ผมว่าควรถอยนะครับ ถอยได้ไหม ยังดีที่เขาไม่โถมนะ โอเคได้อยู่เฮ้ยนี่ไง พูดยังไม่ขาดคำ <laughs> โถเอ้ย เพื่อน เพื่อนนะเพื่อน ลอย ไม่ไหวเนี่ยโอ้โหหายเลยเฮ้ยยังแรงอยู่นะ แต่แรงด้วยดาบดาบแดงสองชิ้นอ่ะเจ้าพันห้า เออ กลับมาแล้วไอดีผม ปรับจริงๆถ้ามันเกิดเดี๋ยวก็คือมันเกรียนจริงๆแหละนะครับ คือ damage มันหนักมากนะครับตัวละลายแท้ง เฮ้ย เอายังไงไปปะล่ะโอ้โห มันโหดเล่นเลยว่ะคนเนี้ยอยากได้ดาบแดงอีกชิ้นอะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เพื่อนจะมาปิดอะเอาไง ไม่ได้ก็เอาคองเถอะจริงอะนะควรที่จะไปคองได้แล้ว อ้าวเรียบร้อยข้างล่างลึกไปเกิน ลึกกว่านี้ไม่มีอีกแล้วเฮ้ยเฮ้ย ซุบดิซุบดิ ผมเอง โอ้โห ปาดทีเดียวหายเลย พันหกมั้งเมื่อกี้ แต่เซตนี้ก็ต้องเล่นดีๆนะครับพยายามอย่าไปเล่นแบบ ไปเล่นจังหวะก่อนนะ คือแบบ นั่นแหละ ที่ป่ากูจะไม่เอาอะไรจริงเหรอวะเนี่ยเพื่อน นะ จะขึ้นบ้านอย่างเดียวเลยเหรอ เอาบัฟก่อนเปล่า เฮ้ย จะบวกจะใส่อย่างเดียวเลย อ่ะ เอ้ยแต่ก็สวยนะ จะบอกเลยคนเดียวเล่นแบบเก็บสองเลยอะ โอ้สุดไปเพื่อนนะ ทำได้ก็ไม่ว่ากันหรอก <laughs> ปล่อยนี่เลยแล้วกันนะครับ เกียนอยู่นะมังกรแผ่นเนี้ย <laughs> น่าจะจบได้นะเนี่ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยจะเข้าผมจริงเหรอ ออกมาดิมาดิเรียบร้อยฮะ ต่อได้นะอุ้ยโดนหอกโอ้โหมันจะซวยอะไรขนาดนั้นวะ นี่ไงพันพันแปดปะ โคตรแรงจบบ้านเลยแล้วกัน เออก็เล่นได้นะครับไอดีก็ไปใส่ดูนะเปลี่ยนจาก วัดเอ้ยเปลี่ยนกับชีวปลอสอะ เป็นดาบแดงสองคู่นะฮะ ถ้าผมเล่นก็จะเล่นเซตนี้แหละนะครับผมไม่ค่อยชอบแทงไปด้วย แต่มันก็แล้วแต่คนนะ <laughs> โอเคครับผมก็ประมาณนี้นะครับถ้าใครชอบอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับไว้เจอกันใหม่นะว่าคลิปหน้าจะเป็นตัวอะไรหูคะแนนเยอะมากนะ สิบห้า สิบห้า ไปแล้วทุกคนบ๊ายบายฮะ